ผมนายวราวุฒิ ถาวนาธรรมชัยครับ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการเทศบาลตำบลพงมะเดื่อ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง ที่ได้ไว้วางใจในการส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนนี้นะครับ ในเรื่องที่จะพูดก็คือว่า ท่านได้ คิดถูกต้องแล้วที่ได้นำบุตรหลานมาเรียนเพราะโรงเรียนพัฒนาบริหารธุรกิจได้ให้อะไรมากมายทำให้ผมได้มานั่งอยู่ณจุดนี้ในทุกวันนี้ สิ่งที่โรงเรียนพัฒนาให้ก็คือโอกาส โอกาสก็คือ ในเรื่องของการศึกษา ได้ให้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะ ในเรื่องต่างๆเช่น ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ด้านการใช้ อุปกรณ์เครื่องมือในออฟฟิศที่เอื้อต่อการทำงานของผมณปัจจุบันนี้นะครับ ในด้านของกิจกรรมโรงเรียน ที่ทำให้ผม ได้มาทำงานในทุกวันนี้ก็คือกิจกรรมในเรื่องของ การนำนักศึกษานะครับไปแข่งในเรื่องทักษะอาชีพต่างๆ ซึ่งช่วยในการเพิ่ม ประสิทธิภาพในเรื่องของสิ่งที่ช่วยในการทำงาน ของตัวนักศึกษาเองนะครับ ในเรื่องของ โรงเรียนให้อะไรกับเรานะครับตรงนี้ก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยที่บอกว่าให้โอกาสโอกาสในที่นี้ก็คือการส่งนักศึกษาออกไปฝึกงานในหน่วยงานต่างๆของภาครัฐซึ่งกับผมก็เป็นหนึ่งในส่วนตรงนั้น ที่ได้ไปฝึกงานในองค์กรของภาครัฐแล้วก็ทำให้ ชีวิต ได้เปลี่ยนเข้ามาอยู่ในระบบของการทำงานในส่วนของราชการเพราะว่าเป็น โอกาสที่ได้มาจากโรงเรียนพัฒนา ในเรื่องของการศึกษานะครับตัวกับผมเองก็ได้เข้ามาเรียนตั้งแต่ในระดับชั้นของปวช นะครับแล้วก็หลังจากจบปวชเนี่ยก็ได้ต่อปวสนะครับ ซึ่งหลังจากจบปวสเนี่ยผมก็ใช้ วุฒิทางด้านปวสเนี่ยเพื่อมาทำงานณจุดนี้นะครับแล้วก็ยังใช้วุฒิตัวเนี้ยในการเรียนต่อจนถึง การจบของระดับปริญญาตรีได้ซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็ จะบอกได้ว่าในการเรียนปวชหรือปวสเนี่ยก็สามารถทำให้เรียนจบปริญญาตรีได้ นะครับในเรื่องของเอ่อทางด้านบุคลากรของทางโรงเรียนนะครับ อาจารย์ที่โรงเรียนพัฒนาเนี่ยจะมีการกวดขัน ในเรื่องของ การเรียนหรือระเบียบต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยออกมาเนี่ยได้เป็น จบเป็นนักศึกษาที่ดีนะครับอาจารย์เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผลักดันให้นักศึกษาเนี่ย จบออกมาแล้วมีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางด้านอาจารย์ ทางโรงเรียนพัฒนาเนี่ยก็คือว่าจะให้ทางอาจารย์เนี่ย กวดขันนักเรียน นะครับซึ่งเป็นส่วนดี ทำให้นักศึกษาเนี่ยที่จบมามีประสิทธิภาพนะครับ มานะครับผมจะขอแนะนำในเรื่องของเอ่อประสบการณ์ ที่ได้จากการเรียนนะครับว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยใน ระดับปวชเนี่ย ที่ศึกษาจบไปแล้วแล้วต่อปวสสองปีก็สามารถหางานทำได้แล้วจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ย ในส่วนของ การทำงานภาคเอกชน ที่จะรับ นักศึกษาที่จบจบมาใหม่เข้าทำงานเนี่ย ส่วนมากที่รับก็คือวุฒิของทางปวสนะครับ ในในส่วนของคนที่จบปวชเนี่ยก็ยังมี งานที่รองรับถ้าเทียบกับระดับปริญญาตรีตอนนี้นะครับถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเขาจะไม่รับเพราะว่าวุฒิปริญญาปริญญาตรีเนี่ยสูงไปนะครับ เขาก็จะรับแต่วุฒิปวสนะครับตอนนี้ที่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ส่วนในตัวผมเองเนี่ยที่เข้ามาทำงานของภาครัฐเนี่ย ในส่วนของ การสอบบรรจุ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการสอบบรรจุของกพ วุฒิที่จะรับในตอนนี้เนี่ยก็คือวุฒิทางด้านของ ขั้นต่ำคือปวช ในการบรรจุระดับหนึ่งปวสระดับสองนะครับและปริญญาตรีระดับสาม ซึ่งถ้าคนที่ไปเรียน ในสายสามัญที่เรียนม หก จบม หกเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะ สอบบรรจุได้ต้องไปเรียนให้จบปริญญาตรีหรือบางคนเนี่ยถ้ามาเรียนทางสายอาชีพทางสายปวสเนี่ยก็จะมีโอกาสมากกว่าทางด้านของปริญญาตรีซึ่งจะทำงานได้เร็วกว่าอันนี้คือประสบการณ์ตรงที่ได้รับมา จากการศึกษานะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ทางโรงเรียนพัฒนาบริหารธุรกิจ คณาจารย์ ต่างๆนะครับที่ ให้โอกาสกับตัวของผมที่ได้เข้าไปศึกษาจนจบออกมา ได้มี หน้าที่การงานที่ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนและทางอาจารย์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณ มิ่งมาลัยลักษณ์นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาเทสโก้โลตัสบ้านโป่งค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่อำนวยบริการระดับเจ็ดนะคะ ค่ะ ก็ เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนพัฒนาบริหารธุรกิจนะคะ สาขาการบัญชีค่ะ ก็เข้าไปเรียนตอนปวสปีหนึ่งนะคะ เข้าไปได้รับความอบอุ่น อาจารย์อาจารย์คอยให้คำแนะนำทุกเรื่องเลยอะค่ะ นอกจากให้ความรู้แล้วนะคะ ยังคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว มีปัญหาอะไรปรึกษาอาจารย์ได้ทุกคนนะคะ ก็ ก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่ได้เป็นศิษย์เก่า รู้สึกดีใจที่ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของของโรงเรียนนะคะ ปัจจุบันก็ประสบความสำเร็จ ได้ได้ทำงานในหน้าที่การงานที่ดีอะนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านรวมถึงโรงเรียนพัฒนาด้วยนะคะ ที่ทำให้ดิฉันมีวันนี้ค่ะ ก็สิ่งที่เราได้รับจากโรงเรียนอะนะคะ ก็อย่างแรกเลยความรู้ แน่นอนความรู้ที่เราได้รับเนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกว่าเราเป็นบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณภาพคนหนึ่งในสังคมอะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้อย่างนั้น เพราะว่าเราสามารถไปแข่งขันกับเพื่อนๆนอกโรงเรียนได้ แข่งขันกับบุคคลภายนอกได้ ไม่ว่าจะเรื่องของการเข้าสมัคร เรียนต่อในมหาวิทยาลัยนะคะ หรือเรื่องของการเข้าทำงาน เราก็สามารถที่จะสอบแข่งขันสู้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้น น้องๆมั่นใจได้เลยว่าจบจากพัฒนาแล้วนะคะ จะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพคนหนึ่งในสังคมนะคะ อันดับที่สองนอกจากความรู้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือ การเข้าสังคม การอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมได้ อันนี้เราได้รับจากการได้ทำกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไปแข่งทักษะ ต่างโรงเรียนต่างจังหวัดนะคะ อันนี้อาจารย์อาจารย์ท่านสอนสอนว่าเวลาเราเข้ากับสังคมเข้าเข้ากับคนอื่นเนี่ยเวลาเราไปอยู่ร่วมกับคนอื่นเยอะเยอะเราจะต้องปรับตัวยังไงทำตัวยังไง อันนั้นก็ส่งผลให้เราเนี่ย สามารถเข้ามาอยู่ร่วมกับพี่ๆเพื่อนเพื่อนร่วมงานได้ดี โดยที่ไม่มีปัญหาแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาเรียนต่อในโรงเรียนพัฒนาบริหารธุรกิจของเราอะนะคะ ซึ่ง ทุกท่านได้คิดถูกแล้วก็ เดินทางถูกแล้วนะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนพัฒนาเนี่ยนอกจาก จะจะ ปลูกฝังแล้วก็ปลูกฝังแล้วก็ให้ความรู้กับนักเรียนแล้วเนี่ยนะคะ ยังมี สถาบันที่รองรับให้ให้ลูกหลานของท่านเนี่ยได้เรียนต่อ เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง และจบออกไปแล้วเนี่ยมีงานทำแล้วก็มีอาชีพที่ดีเป็นประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ